อ่ะ โอเคอ่ะ มาแล้วพี่น้องวันนี้ต้มไก่ ต้มไก่บ้านไก่ดำ ไก่สายไอ้เขาเรียกว่าสามสายพันธุ์ เวลาเข้ามานะ สามตัวตัวละพัน นี่ก็เป็นไก่สามสายพันธุ์ ใส่ใบมะขามอ่อนที่ต้มมานี่ต้มแบบสูตรโบราณนะมันนี่ใส่ใบมะขามอ่อน ใบมะขามก็บ่บ่ถือเด้อพี่น้องเอ้ย ถุงละสิบสองบาทว่าซั่นโอ้ ห้าบาท สิบบาทห้าบาทยังบ่ฟังนะ นี่หน่อยนี่ไหม สองถุงก็ยี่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 สิบสี่บาทอ่ะ เอ้าบ่ว่าดอกเนาะ เครื่องมันขาดกันบ่ได้คือว่าล่ะอยากกินก็ต้องซื้อ แล้วก็สมุนไพรนำ ขาดบ่ได้ สมุนไพรของเรา นี่เอามาจากบ้านถุงเบลอเลย อืม กระปูกอยู่บ้านพุ่นละวัตถุดิบมาจากบ้านหมดแล้วเนี่ย พดเครื่องมันยังมาหาเสือข้างหน้า อืมกำลังพดเดือดบุกๆเลย เอา เสียเป็นซับเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยละผมออกไปซื้อของ ก็เลยกลับมาก็เลยมาถ่ายเลยเนี่ย ที่จริงถ่ายแล้วรอบนึงว่าจะถ่าย ตอนเอาไก่เอาหยังลง เดี๋ยวเฮ็ดไปลงเป็นสองคลิปเอา อ่าใส่ถุงที่สอง สดสมๆไว้กับเขาได้พี่น้องกับแก้ม ดีครับกับแก้มนี่ยังวะ อลังการงานสร้าง อ่าใส่ลงไป มันก็ อ่าโอเคยังมาลุ้นอีกตอนขั้นตอนต่อไป อันนี้ลูกโดด ใส่น้ำแน่ที่จริงต้มไก่จริงเขาก็บ่ใส่ดอกแต่ว่า บ่โคพวกออมพวกหยังเขาจังใส่
ใส่เดี๋ยวย่างยังไม่กลับแล้ว
เอามันยางไปของหันดิ
ไหนผมวันไปรับสาวอีกแล้วห้าโมง
อันนี้ โอเคโอเคใส่ลูกโดดน้ำจังหน่อยเพื่อความผู้ใดอยากเผ็ดสดเอา เอาใส่ลูกโดดลงไปน้ำ เอาใส่ลงไปละลูกโดดพอได้สด โกโก้ บ่ค่อยสมบ่ นี่ใส่บักนาวแจมไปน้ำเนาะ มันผสมอยากกินสมๆมาเถอะ
อึ้งบ่อีหยัง
ต้มไก่ <laughs> มันใส่อึ่ง
ไก่
ฝนมันตกอยู่เนี่ยมันมันตกก่อนเนี่ย
ได้จับแมงมือเลย
เออมันนี่ละสิมีอึ่งอึ่งออกมาเนี่ย ฝนกำลังฮ้อน
ซื้อใหม่
ทำไมอ่ะ
เอาเอาบ่มีหยังหลายแล้วมื้อนี้ถ่ายแบบเป็นแนวทางกันซื่อ
ทองอ่ะ
ถ่ายเป็นกระตุ้มต้อมต้อมยาไปซื่อใครอยากก็
ธรรมดาครับ
โอ้ยว่า
รุ่นไหนวะ นี่มันทอง
ไปหาเห็ดกินครับต้มไก่บ้านต้มไก่สูตรโบราณ
รุ่นใหม่ครับล่าสุด
ก็สิมีข่าตะไคร้
รุ่นใหม่ล่าสัตว์
อืม
แชมเปี้ยนครับ
น้ำปูน้ำปลาธรรมดาละชูลงชูรส
เจ็ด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 ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์อี
มื้อนี้มาถ่ายบ่ทันเพราะว่าผมออกไปซื้อไอ้เครื่อง
ตัวธรรมดาแชมเปี้ยนเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์
ผมถ่ายไว้แล้วรอบแรกอะ บังเอิญว่ากล้องมันตัด
อ๋อตัวนี้ ทองเหลืองครับ
คลิปมันเต็ม ไม่ลบพักเทื่อ
นึกว่านึกว่าไป นึกว่าไปปน
ซิมมึงก่อนเนาะ
เฮ้ยมันมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวไปทำไม่ใช่เขียว
เออมาดำ สวยสวยสวย
อืมอืม
ว่าจำได้ว่าเอามาเทียบแล้วปุ๊บ
ได้ได้ได้
ให้พี่บาวปุ๊บหยิบใส่คืนแล้วนะ
โอ้ยตับ
มันจะไปทิ้งไว้ไหนเนี่ยมันคืน
โอ้ยควร ได้อยู่แซ่บอยู่
มองไปเกตสังเกตได้
ซิมก็ซิมของเด็ดมาก่อนแล้วเนาะ
ตามที่บอกเลย
เข็มไปว่ะเข็ม
ไปใส่
กับเขา ไป
บักดิมบักดิมไม่ใส่
ว่าตายตายจากใจ
บักดิมไม่ใส่
เข้าไปแล
อ่ะโอ้เคครับ
วก็แค่พี่บ้า แกไปเปิดไหม
โอเคครับโอ้ซิมแล้วซิมตับเมื่อกี้
ปิดประตูหน้าต่างให้ยังอบอยู่นั่นแหละมึง ป่าชื่อเพลงเลยคนขับรถน่ะ
โอเคแซ่บๆครับวันนี้ อ่ะผู้ใดอยากก็ไปกินนะครับเด้อ ไอ้กระตุ้นตอนอย่างบ่มีหยัง
เรียกเขามากินได้เหรอ
นี่โอ้ยสีดำ
อุ้ย
ไก่ดำไก่ดำ
เตีเตี
ไก่ดำลำพัน
ไก่เจียดำ ไก่ดำตับเป็ด
สัญญาไปแล้วเนี่ย ถามไม่ไม่รับผู้สาวมานั่งเล่นนั้นไม่เหรอบอกไม่รู้จะมาทำไมแล้ววะ
บ่มีหยังที
เอ้ย
เอาครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับผม อ่ะเอาไปหาแก้มได้บ้านี่เรียบร้อยแล้วลงยันแล้ว แซ่บๆครับ เดี๋ยวกินเผื่อเด้อ